สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะเอาข่าวสารความรู้มาฝากนะครับซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์อะไรในการรักษาพยาบาลบ้างนะครับทั้งคนที่ ไปทำงานที่มีประกันสังคมหรือบุคคลทั่วไปนะครับที่มีสิทธิ์บัตรทองนะครับตอนนี้เราพูดถึงสิทธิ์บัตรทองก่อนนะครับซึ่งสิทธิ์บัตรทองนี้เป็นสิทธิ์การรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคนเลยนะครับ ซึ่ง หลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดคิดว่าสิทธิ์บัตรทองเราอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลประจำ อำเภอหรืออนามัยนะครับผม แล้วสำหรับคนที่มาทำงานในเมืองกรุงนะครับที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดเราจะใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาที่ไหนได้บ้างซึ่งเราสามารถเข้าไปเช็คได้ในแอปของสปสช.นะครับ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติอะไรสักอย่างนะครับเข้าไปแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วก็เช็คดูว่าสิทธิ์บัตรทองเราอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งถ้าอยู่ไกลนะครับเราสามารถย้ายมาอยู่ในที่คลินิกใกล้ๆได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เปิดคลินิกที่ใช้บัตรทองเยอะมากเลยนะครับลองเข้าไปดูแล้วเราก็ย้ายสิทธิ์ของเราซึ่ง อันแรกก็จะเป็นคลินิกที่อยู่ใกล้นะครับแต่ถ้าเรามีอาการหนักเราจะส่งไปโรงพยาบาลไหนซึ่งเขาก็เลือกนะครับ ที่โรงพยาบาลที่โคกับคลินิกนั้นนะครับผม และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่คน เรายังไม่รู้นะครับว่า บัตรทองมีสิทธิ์การตรวจสุขภาพฟรีได้ด้วยนะครับซึ่งเราจะตรวจที่ไหนได้บ้างเราเข้าไปที่ แอปเป๋าตังนะครับเข้าไปที่เกี่ยวกับ หลักประกันสุขภาพอะไรอย่างแล้วเข้าไปนะครับเช็คได้นะครับผม ซึ่งวันก่อนผมเห็นที่โรงพยาบาลลาดพร้าวก็เขียนป้ายไว้นะครับว่าสิทธิ์บัตรทองสามารถตรวจสุขภาพประจำปีได้นะครับเข้าไปแอปเป๋าตังแล้วก็ ก็เรียกว่าจองสิทธิ์อะไรสักอย่างแล้วก็เข้าไปตรวจได้นะครับ แล้วสำหรับคนที่มีประกันสังคมนะครับประกันสังคมนะครับซึ่งคนวัยทำงาน ก็ต้องมีกันอยู่แล้วนะครับซึ่งสิทธิ์การตรวจสุขภาพปีประจำปีมีนะครับเราก็ไปติดต่อกับโรงพยาบาลที่เรา ลิงก์กับประกันสังคมเรานะครับเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปรักษาโรงพยาบาลนั้นเราก็สามารถไปตรวจสุขภาพปีประจำปีได้นะครับซึ่งมีก็หลายรายการเลยครับแต่แล้วแต่ละช่วงอายุนะครับ และอีก สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่หลายคนก็ไม่เคยได้ใช้สิทธินะครับก็คือการขูดหินปูนหรือรักษาฟันนะครับซึ่งประกันสังคมก็ให้ถึง900กว่าบาทเลยนะครับ ซึ่งก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ900กว่าบาทเพราะ ราคาขูดหินปูนก็900หรือ1,000กว่าบาทแล้วครับเราก็จ่ายเพิ่มไปแค่100กว่าบาทนะครับเราก็ขูดปีละครั้งก็พอนะครับเพราะเขาให้มา900เองนะครับแต่เราก็จ่ายเยอะนะประกันสังคมแต่ละ เดือนนี้เราก็จ่ายไปเศษ150นะครับ นะครับผมนั่นแหละ ซึ่งเราก็จ่ายกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้สิทธิ์นะครับเจ็บไข้ได้ปวดก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อยาที่ ร้านขายยานะครับเราก็ไปที่โรงพยาบาลที่เราลิงก์กับประกันสังคมได้เลยนะครับแต่บางคนโรงพยาบาลอยู่ไกลไปก็เลยว่าไปร้านขายยาสะดวกกว่าอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ เราไป โรงพยาบาลดีกว่าแต่โรงพยาบาลก็จะรอนานหน่อยนะครับ จริงรอนานจริงบางที่รอนานโอ้ยง่วงแล้วง่วงอีกนะครับผมกว่าจะได้นะเพราะว่าหมอก็มีจำนวนจำกัดนะครับและคนไข้ก็เยอะมากแต่ละวันแต่ถ้าเราอยากจะ ได้รักษาพยาบาลไวๆนะครับเราก็ไปช่วงที่คนไม่หยุดเยอะนะครับอย่างเช่นวันทำงานเนี่ยเราก็ลามาแล้วก็ไปนะครับเพราะคนจะน้อยเพราะส่วนมากคนจะไปทำงานนะครับผม คนจะน้อยซึ่งวันนั้นผมก็ไปช่วง รอบ5 โมงนะครับคนน้อยอยู่ ในวันทำงานนะครับผม และยังมีสิทธิ์ต่างๆอีกมากมายลองเช็คได้ในสิทธิ์ ประกันสังคมบัตรทองอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเขามีอาจจะมีออกมาบ่อยแคมเปญออกมาบ่อยๆนะครับผมเราต้องติดตามนะครับเพราะว่า คนไทยเราสุขภาพตอนนี้นะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับลองดู สภาพภูมิอากาศนะครับอย่างเช่นปีนี้ครับหนาวหนาวนานอยู่นะหนาวแล้วหนาวอีกหนาวแล้วนี่ปกติแป๊บเดียวนะครับและ หน้าร้อนก็ยังมีฝนอีกฝุ่นอีกโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยอะสิ่งที่ผลกระทบจากสภาพแวดล้อมอย่างเช่นล่าสุดก็แผ่นดินไหวอย่างบ้านเราไม่เคยเกิดอะไรแผ่นดินไหวสะเทือนขนาดนี้ก็มีนะครับดังนั้นสุขภาพเราสำคัญมากนะครับ เราต้องอยู่เพื่อดูสถานการณ์ต่อไปนะครับดังนั้นเราไปตรวจสุขภาพกันคนที่มีบัตรทองก็ไปตรวจได้ คนที่มีประกันสังคมก็ยิ่งจะต้องไปตรวจได้เพราะเราต้องเสียตังค์นะประกันสังคมนี่เราเสียเยอะนะแต่บัตรทองไม่รู้เวลาไปตรวจต้องเสีย30 บาทด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะลองไปดูใครรู้ที่เคยไปตรวจแล้วคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับจะได้บอกเพื่อนๆนะครับผม นี่ครับสิ่งที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย